คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางในการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่นะครับผม เพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับ จะอยู่ในแถวเดียวกันกับกดไลค์กดแชร์ครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณแล้วก็สามารถซื้อซูเปอร์สติกเกอร์ซื้อ Super Chat ส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันจันทร์ที่ 2 ครับผมกันยายนนะครับ 2567 ครับผม สำหรับวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด 3 ครับผม วิ่งรูด 3 นะครับ 4 ตัว 7 2 3 2 ครับผม 4 ตัว 7 2 3 2 นะครับ ต่อไปเราก็จะเอา 7 2 3 2 นี้นะครับผมมาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 3 ตัวครับแล้วพอตัด 3 ตัวแล้วเราก็จะเอามาตัดอีกครั้งนึงให้เป็น 2 ตัวเด่นกับ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด3ครับ4ตัว7 2 3 2นะครับผมตัด3ตัวได้7 2 3ครับผม กับ232ครับ ทีนี้เราก็จะเอา723กับ232มาตัดเป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันนะครับผม ตัด2ตัวเด่นได้32ครับผม32แล้วก็จะเป็น33ด้วยนะครับ37ครับผม ทีนี้เป็น2ตัวกันนะครับผม2ตัวกันก็จะเป็น22ครับผม27สุดท้ายเลย27ก็เป็น77ด้วยนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันจันทร์ที่9กันยายน2567นะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด3ครับผม4ตัว7 2 3 2ครับผม3ตัว7 2 3กับ2 3 2ครับ วิ่งรูด3นะครับผม4ตัว7 2 3 2ครับ3ตัว7 2 3กับ2 3 2ครับผม2ตัวเด่นครับ32 33 37 2ตัวกัน22 27แล้วก็77ครับผม2ตัวเด่นนะครับ32 33 37 2ตัวกัน22 27แล้วก็77ครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงผมก็อาจารย์เย่ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ